เด็นเรื่องสะพานลอยตกลงเขาจะยังไง
แก้ไขแล้ว
สะพานลอยที่ราชบุรี
ค่ะ ที่เรานำเสนอไปที่การรถไฟเนี่ยจะปิดเส้นทางข้ามทางรถไฟใช่ไหมคะก็เลยใ
เมื่อสักครู่รีบไปนิดหนึ่งดูกันให้ครบ
ห้ชาวบ้านเนี่ยมาใช้สะพานลอยข้ามทางรถไฟแทน
แล้วปรากฏว่า
ปัญหาก็คือมันไม่ตอบโจทย์ชาวบ้านนะคะโดยเฉพาะ
ลงทุกคัน
ใช่ค่ะช่วงทางโค้งเนี่ยค่ะคือมันเหมือนเป็นโค้งหักศอกทำให้มอเตอร์ไซค์เนี่ยเลี้ยวไม่ได้ต้องลงมาจากรถยกรถแล้วก็ขยับรถ เหมือนมุมมันไม่ได้อะองศามันไม่ได้อะค่ะ
นั่น จะไม่ลงเห็นไหม ลงทุกคัน
ค่ะ ทีนี้ชาวบ้านเดือดร้อนก็เลยร้องขอให้การรถไฟขยายช่วงทางโค้งบนสะพานลอยให้หน่อย
เมื่อวานนี้นายกเทศมนตรีตำบลปากท่อกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ปลัดสวนดำรงธรรมอำเภอปากท่อลงพื้นที่พร้อมกันเป็นเรื่องใหญ่มากเลยตอนนี้
แล้วก็คุยกับชาวบ้านด้วยค่ะเอาให้ได้ข้อสรุปก็คือบริษัทที่รับเหมาก่อสร้างสะพานนี้จะปรับปรุงแก้ไขช่วงทางโค้งให้มันกว้างกว่าเดิมให้มอเตอร์ไซค์ตีวงเลี้ยวได้
สอง
2ก็คือบริษัทรับเหมาก่อสร้างสะพานจะขอปิดที่ขอปิดทางข้ามชั่วคราวเพื่อที่จะวางระบบรางรถไฟ 3-4 วันนะคะจุดนี้เนี่ยเป็นจุดลักข้ามทางรถไฟแต่ชาวบ้านเขาใช้กันอยู่ดังนั้นบริษัทขอปิดชั่วคราวก่อน
ขณะที่ไอ้ประเด็นทางรถไฟเนี่ยชาวปากท่อตลาดปากท่อต้องการจุดข้ามทางรถไฟลักษณะเดิม
คือเอาไม้กั้นข้ามทางรถไฟแบบถาวรเอามากั้น
อันนี้มัน 2 in 1 เลยเนี่ยท่านผู้ชมอะ
ทุกภาคส่วนนะปากท่อต้องรักสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวนะครับ
ปากท่อ
แก้ปัญหาความเดือดร้อนอย่างยั่งยืนของประชาชนนะครับครับ
ก็แจ้งให้ครบถ้วนกระบวนความ อันนี้คือทุกชาวบ้าน <laughs> ท่านผู้ชม คิดใครออกแบบวะ
นึกถึงรายการสุขชาวบ้านเลยอะค่ะ
ใช่ไหม
<laughs> น่ามาถ่ายตรงนี้
<laughs> นี่
ค่ะ
เห็นไหมดูเถอะ
แล้วมันแต่มันไอเรื่องสวนกันมันก็จะยังแก้ไม่ได้นะคะ ถูกไหมแก้เฉพาะทางโค้งอย่างเดียว
มันต้องมีคนไปอำนวยการจราจรไอ้ครั้งนี้รอก่อนไว้
เอ
ให้ถนนมาก่อน
อค่ะ
ไอ้ข้างบนได้แต่ตรงขึ้นใช่ไหม เนี่ย
ค่ะตรง
แล้วมาตรงตีโค้งเนี่ยลงทุกคัน
ค่ะ